เดี๋ยวกูทางนี้ปึ๊บ อาร์ตเสี่ยวแล้วอันนี้เสี่ยวกว่า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เรามีภารกิจกัน เราจะไป เล่นโกคาร์ทที่ Impact เมืองทองนะครับ Impact Speed Park ใช่ไหมครับ
Speed Park
นะครับ
ไปไหนอะมิก
ไปขึ้นรถเสี่ยงตาย
รถเสี่ยงตายเหรอ
คือถ้าโกคาร์ทเสี่ยวแล้วอันนี้เสี่ยวกว่า
เออ ไอมิกบอกรถมึงเสียวกับโกคาร์ทอีกอะพี่
ปกติ
แบ่งไปคันอื่นได้ปะ
ก็คือตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้นะครับคือฝนตกครับ แล้วทีนี้สนามเขาโทรมาบอกว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันน้ำมันไม่แห้ง ถ้าจะรอน้ำแห้งก็ต้องรอประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่รู้จะไปไหนกันก็เลยแวะปั๊มบางจากโคตรงอมแม่งคอนเทนต์สัตว์ แต่ว่าถ้าเราจะไปเลยก็น่าจะได้เล่นประมาณ 4-5 โมงนะครับ ไม่ก็ 6 โมงเลยตอนนี้กำลังจะคิดอยู่ว่า กำลังจะไป ที่สนามหรือว่าจะไปพัทยากันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะไปไหนกัน สวัสดีครับ ตอนนี้ขออัปเดตสถานการณ์ครับ
ให้หมอฟันปะวะ
ตอนนี้เราจะไป ตอนนี้
เยี่ยแม่งแซว
ตอนนี้เราจะไป ที่ RCA แทนเนาะ ตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ นะครับเป็นโกคาร์ทในร่มนะฮะโกคาร์ทที่แรกเราเป็นโกคาร์ทนอกร่มนะ แบบเพียวๆอ่ะโดนแดดอ่ะกลางแจ้งอ่ะ
นอกร่ม อะไร
ร่มเล็กนิดเดียว
เออ โกคาร์ทกลางแจ้งอ่ะ อันนี้เราก็กำลังจะไป RCA นะครับ แต่ว่า ติดฝนติดเธอไม่ไหวติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
เธอไม่ไหว
ไป
ไป
ไป ไป
ทาง transition ทำ transition ทุกคน
นี่ดูแล้วนะเดี๋ยวมีตัดอันนี้
ไอ้เจอกันที่ไง เจอกันที่โกคาร์ท
มิกตัดอ่ะ
อันนี้มิกตัด
กูตัดเตาเคสตัดอันนี้
เนี่ยเดี๋ยวกูทางนี้ปึ๊บไอ้มิกทำอันนี้เป็นเอฟเฟกต์
ไอ้มีก็รำคาญนะตูมเข้าแม่งเลยเฮีย
ไม่มึงสร้างงานให้ตัวเองอยู่ตอนนี้
เนี่ยเมื่อกี้ตัดออกอันนี้บ๊ายบายปึ๊บ
คุณเชียงทำอะไรอ่ะสั่งข้าวกินอะไรนะหมูหวานพะโล้อะไรเงี้ยมึงกินอะไรอันนี้ว่าจะกิน ผัดพริกหมูแล้วก็หมูหวานอันนี้นี่คือผัดพริกเหรอเออนี่คือระหว่างเราเล่นเหรอ ระหว่างเราเล่นเหรอ เขาให้เรากี่นาทีชั่วโมง
เฮ้ยเอ้ยไอ้มิกเขาดึงภาพจากกล้องเราเหรอ
ไม่มันออกเป็นไลฟ์
อ๋ออันนี้ไลฟ์เหรอไลฟ์สดเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ โกคาร์ท EasyKart นะครับ เพราะว่าเราไอ้นี่ไง เราไปเล่นที่เมืองทองไม่ได้ครับ เราก็เลยมา RCA แทนนะครับ
นี่เรามีใครบ้างครับ อุ้ย เฮียหล่อจัด
ไว้ก่อนเลยเหี้ยมึงไปหล่ออะไรกันขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย ไป
มี Quest Production ครับ
ไม่มียูนิคอร์นไม่ใช่เห็นนะ
อุ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ผมว่าตอนนี้มันใกล้จะถึงคิวเราแล้วนะครับ ประมาณ 15 นาที นะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามชม ไปดูกันในสนามเลย
ดูเลยไหม
เออเดี๋ยว
ไม่เก็บ insert ไม่เอามึงเอาภาพอย่างเงี้ย
มันเข้าไปนั่งได้
ไม่ได้มั้งไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนี่เฟรมป่ะ อันนี้คือตัวเฟรมป่ะ
ใช่
ไอ้ปิ๊กพูดด้วย insert นะครับ insert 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 insert
เอาละครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงคิวแล้วนะ เดี๋ยวต้องลงไปรอข้างล่างก่อน จบรอบแรกไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราจะมาถามความรู้สึกสมาชิกในทีม ถามไปแล้วเหรอ ไม่เห็นถามกูเลย ใช่ปะเนี่ย งั้นกูไปคุยคนเดียวแล้วไอ้เหี้ย
นะครับจบรอบแรก คือ ผมจบด้วยเวลาอันดับหนึ่งในกลุ่มอะ บอกง่ายๆคือไม่มีใครไหวกับผมแน่ นี่คือโฉมหน้าคนที่เร็วที่สุดนะครับ ใน Quest Production ต้องให้มันแบบว่าไปฝึกกันอีกแป๊บนึงอะคืออีกหลายปีถึงจะตามผมทันดีกว่าง่ายๆนะครับคือ เหนื่อยนะถือว่าเหนื่อยพอสมควร แบบว่านานๆขับทีแล้วมันกลายเป็นแบบว่า ต้อง ฝืนรถฝืนแรงจีนู่นนี่นั่นความเร็ว เมื่อยแขนด้วยเมื่อยมากนิ้วโป้งแม่งแบบสั่นดิกๆอะ เนี่ย
นัทมึงรู้สึกไงบ้างที่เกือบทำแว่นหาย นัทนัท นัท
ไม่คุยด้วยแล้วงอนแล้ว
กูแต่บอกมึงรู้ว่าแว่นอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อขอบคุณมากเฟรมรู้สึก เกือบใจหายครับ
แล้วที่หัวนี่คืออะไร
ไม่คุยด้วย
มันแม่ชีอ่ะ
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ ตอนนี้ก็จบรอบที่2ของการแข่งขันแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนแต่เราก็จะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆเรา ความรู้สึกรอบสองว่า ความรู้สึกจะเป็นยังไง เริ่มจากคนแรกเลยครับ ที่หนึ่งของเรานัดนน เป็นไงบ้างครับ
เหมือนกูติดไอ้โบ๊ทติดไอ้โบ๊ทยาวแล้วก็มีจอด
รอบที่สองเป็นไงบ้างครับ รอบที่สองเป็นไงบ้างครับ
รอบที่สองก็ ดูดีครับแต่ผลคะแนนยังออกมาเหมือนเดิมอันดับหนึ่ง
เราไปดูนี่
เอาพูดไป
โฟฟาก้า
ขาหัก
เอาดีนี่ว่าเพราะว่าอะไรครับ
ชนกลางลำ ไป
ตัด เป็นไงบ้างครับน้องมิก
27 วิครับทำลายรอบแรก
นี่
แรงปะ
เดี๋ยวไปถาม ชินะครับโอ้คุณนี่หันหลังมามองผมบ่อยนะคุณอะกลัวอะไรผมหรือเปล่าครับ
เฮ้ยผมกลัวคุณแซงอะดิแต่คุณแซงเขาเล่าท้าผมไปแล้วอ่ะ
คุณนี่หลุดหลุยเหมือนกันนะครับเนี่ย
เนี่ยสับคุณนี้มาเนี่ยผมโคตรเจ็บตูดเลยเนี่ยชนนี้ไปเนี่ย
โอ้จริงว่าเขาคนเนี้ย
กูเจ็บขา
เป็นไงบ้างครับ
ฮัลโหลครับเร็วขึ้นมาอีกเร็วขึ้นมากี่วิวะ
รอบที่กูเจอมึงใช่ไหม
เร็วขึ้นมา3 วิที่ โคตรเก่ง มึงไปคนอื่นได้ยังอ่ะพอแล้วมั้ง
แล้วเหมือนก่อนแบบว่า
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อติดกับลูคัสลีตลอดทางครับขับด้วยกันตลอดทาง ไม่ทิ้งกันไปไหน
ไม่ทิ้งกันไปไหนแล้วคุณน้ำหลุดหลุยยังไปหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่อะ
แต่มีรอบนึงที่กูตาม
เป็นไงบ้างครับคุณ
ขับมาอยู่ต่อคัน
เฮ้ย ถามความรู้สึก
ก็หนุกดีครับ ใครแพ้สุดมีบทลงโทษป่ะเอ้ยใครท้ายสุดมีบทลงโทษไหม
สำหรับคนสุดท้ายจะมีบทลงโทษครับ
ลงโทษอะไร
ว่าไง ตัดฟอยล์ตรงนี้ออกปึ๊บมันจะได้ไม่ปิดหน้า
ใครเปิดก็ไม่รู้
เพราะว่าถ้ามัน
ไม่กูมัดผมเอา
ถ้ามันไม่ปิดหน้าเนี่ยมันจะมองถนนได้ ดีขึ้น
ไม่เขาให้ใส่หมวกไอ้สัตว์
โอเคครับทุกคนวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเล่นโกคาร์ทเนาะวันนี้ก็สนุกมาก จะบอกว่าถึง เราจะไปตรงนู้นได้แต่เราก็จะไปทางอื่นได้เหมือนกันนะครับ
ฮะ เกี่ยวเหี้ยเหรอ
มึงพูดเหี้ยอะไรนะ
อะไรอ่ะ ผมอะไรนะอะไรม้า
ก็คือ
ม้า
ถ้าเธอม้าเลย
ถ้าเธอม้าผมมีหมา แต่ถ้าเธอมีใจ ผมก็แต่งงานไปด้วยเหมือนกัน
คมนะ
ผมนะ
กว่าจะคม
ไม่นะคือที่สุดท้ายมีบทลงโทษไหมนะที่สุดท้ายมีบทลงโทษปะ
ไม่มี
ใครที่โหลอะ
ไม่มี
ใครที่โหลใครที่โหล
ไม่ต้องมีหน่อยดีกว่าไอ้เฟรมสองรอบเลย
อุ้ย ที่โหลคือเฟรมสองรอบเลยเหรอ แต่เราเรียกว่าที่โหลไม่ต้องทำโทษนะมั้ง
ต้องมีหน่อยต้องมีหน่อยว่ะ
มาแล้ว
ปั่นยิงดิที่หนึ่งสั่งเนี่ย
โอ้ยสั่งขาก็ยังเจ็บอยู่เลย
เอาหน่อยเอาหน่อยปั่นยิงดิ
ไม่ใช่ว่าอารมณ์ค้างอะขับรถกลับไปกูเหยียบไม่เอาละ
ปั่นยิงดิ10 รอบ10 รอบ
อ้วกได้จริงนะ
ไม่อ้วกเออ
มันอ้วกง่าย
อันนี้ยิงรอยยิงใหญ่วะเนี่ย
ไอ้เฟรมลาไปก่อนดิลาไปก่อนไอ้เฟรมลาไปก่อน
ลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดี
ยิงใหญ่ยิงใหญ่
สบายสบายดี
ใหญ่ที่มันกบ
พุ่ง
โอบางแสนใครที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอนโอบางแสนโอบางแสนใครที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอน
ด้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับมาจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกเด็กๆพี่จะพาไปเที่ยวพาไปด้วยกันไหมครับเอามาโยกมาโยกมาแสนอันนี้ฉันเดแสนดีเรามาไม่จ้าคนดีเราที่จะพาไปโยก